ทักทายสบายดี สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์เนาะ เป็นหวยลาวเด้อพี่น้อง ก็มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามักโตใดก็เลือกเอาได้พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งมาชม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์หรือว่ากดกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เนาะ มาลุ้นโชคลุ้นลาภกันอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันจันทร์พี่น้อง ว่าจั่งใดเนาะ งวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าเนาะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่เนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมพี่น้องเอ้ย กดติดตามแหน่เนาะ บ่ว่าจะเป็นทั้งช่องยูทูบหรือว่าทั้งช่องเพจเนาะ มื้อนี้มาลุ้นกันอยู่โฮงจักรโฮงงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฮอดเวลาก็มาจูด มาลุ้นให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขอให้โชคดีเด้อ สาธุ สาธุ รวยๆ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจา จิตตัง มัง วันทา นาคาธิบดี สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง มัง วันทา นาคาธิบดี สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโย นาคาคันธาปริตตัง กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง วันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ Tatiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ.